มาอีกแล้ว
เราทำอะไรครับเนี่ย
รับมีด
ฮะเป็นหรือเปล่า
รับแบบ แบบซับแห้งซักแห้งอ่ะ
ใช่ไหมครับ เห็นเขาว่าถ้าผลมีดไม่เข้านี้ กลัวเมียใช่ไหมครับ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs>
ใช่ไหม <laughs>
กลัวเมียไม่มีแรงตัดไง
อ่า อันนี้นะครับก็เป็นการตัดอ้อยนะครับ ของฤดูกาล
การ
นี่นะครับก็ช่วงนี้ก็เปิด ประมาณกี่เดือนนะครับคุณบุญครับ
สองเดือนกว่า
สองเดือนนะครับก็
เวลาไม่มาก
รีบๆหน่อย ปีนี้อ้อยราคาดี
อ้อยไม่ยอมเม็ดนะคะ
นี่ อ่าคราวนี้ เอานักศึกษา เขาคิดทำภาษาอังกฤษนะครับมาตัดดูสิ นี่เป็นไง อ้าวเอิร์ธ เอิร์ธเป็นไงเอิร์ธ สู้ไหม
ดูอยู่ครับ
ดูอยู่
เรียนรู้อยู่
เรียนรู้วิธีการ นี่ครับการตัดอ้อยนะครับ
ได้แล้วค่ะหนึ่ง
ได้หนึ่งมัดนะครับ อ่าอันนี้วิธีมัดนะครับ
คุณไม่ตัดยอด
ไม่มีหลุดนะคะ
อ่าคุณเพิกเป็นไง ตัดอ้อยไม่ตัดยอดเหรอ
อ๋อ
ตัวไม่หนักไง
กลัวไม่หนักใช่ไหม
ตัวไม่ได้ตัดค่ะ ใช่ไหมล่ะ
อ่าพึก สอนหน่อยสิวิธีตัดอ้อยเป็นไง อ่า
สาง
สางก่อน
สางลง พอสางเสร็จแล้ว ก็ลวกมา
สองลำเลยใช่ไหม
แล้วแต่จำได้ค่ะ อันนี้ ตัดยอดครับ
อ่า
แล้ว
วางเลยใช่ไหม
วางครับ นี่เราจะวางยอดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วแต่เราจะกำได้นะครับกำน้อยกำมาก
กำน้อยกำมากกำสักห้าลำได้ไหม แล้วแต่
ได้ครับถ้ามือใหญ่ครับ แล้วแต่คุณถนัดครับ
อ่าเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่วางใบเลยได้ไหม
อ๋อได้ได้
อ่าขั้นตอนแรกวางใบเลย
ไปไปไป หนึ่งสองมา
นี่นะครับ
อ่าต้องวางยังไงครับ
ไป
หนึ่ง แล้วก็สอง อันนี้ห่างกันขนาดไหนครับแล้วแล้วแต่อ้อยใช่ไหม
แล้วแต่ขนาดของอ้อยครับ
อ้อยยาวสั้น
ถ้าอ้อยยาวก็วางได้
ยาวอ้อยสั้นก็วาง
อ้อยสั้นก็วาง
เร็ว
อ่า
ตามเลยสาม
สามเลยใช่ไหม
ครับ สี่ หนึ่งสองสามสี่
อือหือสามลำนี่ตัดครั้งเดียวเลย
ครับ ลำน้อยอ่าโยนมา
อ่าวาง
ยึบยึบ
นี่นะครับ
หนึ่งสอง
ก็ประมาณนี้
ไม่เป็นไรลูกไปเลยปล่อยมันได้เลยวางเลยอย่าไปขัดลูก
อ่า
วาง
วางเลยใช่ไหม
วางเลยมัดหนึ่ง
ยังไม่ได้มัดเลยจ้า
อ่าสอง
ปกติเขารับจ้างตัดจะใส่ประมาณกี่ลำครับ
สองถึงสิบห้าจ้ะ
สิบสองถึงสิบห้าแล้วแต่เจ้าใช่ไหม
ค่ะแล้วแต่ตกลงกันได้ ราคาก็สองบาทค่ะ
ราคาสองบาทต่อมัด
ค่ะ สิบสองถึงสิบห้าลำต่อหนึ่งมัดค่ะ แต่อันนี้ทำได้จากอะไรมา อ่าประมาณนี้ละค่ะ
อืม เอาให้จบกระบวนการเลยจะได้มัดให้ดูด้วย
ค่ะ
โอเค
ได้สิบสองหรือยัง
มาเต็นระบบ
สิบห้าหรือยัง
ไม่ได้นับค่ะ
วิธีการนับลำก็ไม่ไม่ยุ่งยากหรอกค่ะเราจัดกี่ครั้งกี่ลำ สิบห้าสามครั้งก็สามสี่ก็สิบสอง สามห้าก็สิบห้าค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ไปสองรับกันเด้อ
สิบสองลำเลย ยืนอิงกันนี่ที่บอกสามลำก็เลยยืนอิงกันนี่แหละเออ
นะ ทางนี้สามลำนะครับยาวๆเลย
พอเราจะขึ้นมาเถอะทีนี้นับอ้อยยอดแล้ว
อ่า
เราจะไม่ได้ไปหา
มัดก่อน มัดเลยจ้าวิธีการมัด
นะกระบวนการมัดเป็นยังไง
โอ้ มันจะได้เป็นกูรู้เถอะหรอ
กูเหลือกูรู้หรือกูรู้ก็ไม่รู้แล้วบ่ได้ อ่าโอเคหนึ่งสองอ่าดึงขึ้นมาให้มันแน่นๆแล้วก็
นี่ อ๋อ อ๋อพันอย่างนี้ อืม อะไร
ค่ะ
อิ่วเหรออิ่ว
หมุนหมุนเรา
<laughs> ภาษาลาววันละคำอิ่ว
หมุนหมุนค่ะเขย่าเขย่าให้ลำมันเรียงลำกันดีๆแล้วก็หมุนหมุนเอามัด
มันจะแน่นเนาะ
<laughs> อ่า
แล้วก็เหน็บลำ โอ
โอ้
้
อ่า
ลำลายลายหัก
หลาย
อันนี้มัดนี้ไม่ต่ำ
อ่ะลองยกดูยกดู
ไม่ต่ำกว่าสิบโลใช่ไหม อือหือ
ก็
ได้ไหมสิบโลเกิน
ได้ได้
ได้ค่ะ โลได้อยู่
นี่นะครับ
เอามีเสีย
โอ้ย
แล้ว
อ่าหลังจากตัดเสร็จนะครับเราก็ขบวนการ ขึ้นอ้อยนะครับนี่นี่นี่ สาวโสดครับสาวโสด ลูกสาวเท่าแก่อ้อยนะครับ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าลิฟต์นะครับ นี่ นี่ครับลูกเขยบ้านนี้ต้องอดทนนะครับ ดูลูกสาวบ้านนี้ซะก่อน หนักไหม หนักบ่
น้อยนะ
หน่อยเดียว นี่ครับใครจะมาเป็นลูกเขยบ้านนี้คิดหนักหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ได้ยังไง